สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บกระเจียวหวานกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปดนละยากแต่นำสวนกระเจียว มาให้มาพี่น้องเบิ่งค่ะ ปีที่แล้วไปเบิ่งสวนเขาเจ้าไปเก็บอยู่สวนเขาเจ้า คักมากหลายก็เลยมาปลูกเอง พอมาปลูก แล้งค่ะปีนี้ แล้งคัก กระเจียวก็ขึ้นมาแบบบ่งามเลยค่ะ แต่ว่าก็เริ่มออกดอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เก็บได้อยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้หลาย ปลูกหลายเติบอยู่ค่ะ สองไร่กว่าๆแต่ว่ามันหักยังบ่งาม กะ เอาวางผลปีหน้าพุ่นแหล้วเนาะค่ะเนาะ อันที่ปลูกใหม่ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเก็บอันที่ปลูกปีกายนี่ค่ะ อันที่ปลูกปีกายนี่หันเก็บได้ ดนละค่ะ เก็บได้นั่นละ มันงามอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวนบ่ใหญ่ค่ะ ปีกายนี่ปลูกทดลองปลูกค่ะ ปลูกบ่ได้หลาย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามันสิมีดอกบ่ เก็บทุกมื้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็เก็บ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะ อันที่เห็นใบใหญ่ๆนี่ เพิ่นว่ากระเจียวขาวค่ะ แต่ว่ายังบ่เห็นดอกจักเทื่ออยู่ปลูกแต่ปีกายนี่ค่ะ แต่ยังบ่เห็นดอกอยู่บ่รู้ว่าดอกมันเป็นจั่งใด แต่อันที่สิเก็บมื้อนี้คือตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ พันธุ์ไอ้กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเขาเจ้าเอิ้น แต่ละกอต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ สายตา เบิ่งบ่ดีนี่บ่เห็นเด้อค่ะ ใบมันหนา ต้องหาดีๆเด้อค่ะ แต่ละกอ เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้อง นี่กอนี่มันกำลังเป็นดอก นี่ค่ะ ดอกมัน แต่ว่าตัวนี้ยังบ่พอเก็บเนาะค่ะ นี่ดอกหนึ่งอีกกอนี้ เดี๋ยวมาเก็บดอกนี้ดีกว่าค่ะ วิธีเก็บค่ะ เนี่ยค่ะ จับสองใบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ นะ มันก็สิขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวหาต่อค่ะ นี่พอแล้วค่ะอีกดอกหนึ่ง นี่นะคะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องเปิดหาแล้วค่ะ เพราะว่าโตะกอมันเริ่มหนาละ นี่ค่ะ ดอกมันกำลัง แทงดอกขึ้นค่ะกำลังตั้งท้องเขาเอิ้น แต่ว่านี่ถ้ามันนั่นกระท้องแก่แล้วค่ะ เอาไปเก็บมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นสิพอดีเก็บ เห็นไหมคะ นี่ดอกหนึ่ง เก็บเลยค่ะ ก่อนนี้มีดอกเดียวค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง เห็นปะคะ นี่ค่ะ คอยหาได้ค่ะ ใจห้อนมาได้ได้ค่ะ เก็บดอกกระเจียว นี่ดอกหนึ่งค่ะ แต่ละกอก็สิมีกำลังตั้งท้องค่ะ มื้ออื่นพอดีเก็บค่ะ เก็บทุกมื้อค่ะ ถ้าบ่เก็บนี่มันสิบาน ถ้าบานเกินไปก็ กินบ่ได้ค่ะ มันสิแข็ง นี่ดอกนึงค่ะ เห็นปะคะ นี่เก็บซ้ำนี่ มันสิกำลังพอดีค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งก่อนนี้ค่ะ ก่อนนี้มีสองดอก เห็นปะคะ นี่สองดอก เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ มีอีกดอกนึงค่ะ ดอกนี่ เห็นปะคะ อยู่ในอยู่ลึกๆ ถ้าเก็บมื้ออื่นมันสิบานเกินไปค่ะ มันสิแข็ง เก็บมื้อนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สิกิน สิเก็บรุ่นนี้สิกินได้ทั้ง ก้านทั้งดอกค่ะ ถ้ามันดอกมันเริ่มบานแล้วมันสิกิน มันสิแข็ง ก้านมันสิแข็ง มันสิกินก้านบ่ได้ นี่ดอกนึงค่ะ เห็นปะคะ ดึงเลยค่ะ ก่อนนี้ก็มีสองดอกค่ะ อยู่น้ำกันนี่ นี่ค่ะ แต่อันดอกนี้ถ้าเอาไว้ถ้ามื้ออื่นนี่ มันสิบานเกินไปค่ะ ก็เลยต้องเก็บแต่มื้อนี้เลยค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ พอดีเลยค่ะดอกนี้ กำลังงามเลย พอดีกินเลยนี่ กินได้เบิดก้านเบิดดอกเลยค่ะนี่ ค่ะ เราสิบ่ปล่อยให้มันบานคักเนาะค่ะ ถ้าบานแล้วมันสิกินบ่ได้ มันสิ มันแข็งค่ะ มันแข็งมันก็บ่แซ่บ บ่คืออ่อนๆแบบจั่งซี้สิกินได้เบิดเลยค่ะนี่หวาน หวานหอมกรอบ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ถ้าเอาไว้มื้ออื่น มันสิ ดอกมันสิบานเกินไปค่ะ เก็บมื้อนี้แหละเนาะค่ะ หาต่อค่ะ เบิ่งก่อนนี้ต้องเปิดหาตลอดเลยค่ะ เปิดเบิ่งน้ำใบมัน นี่ค่ะ ก่อนนี้ ก่อนนี้มีสองดอกเห็นปะคะ เก็บเลยค่ะทั้งสอง โอ้ย ขึ้นเบิดต้น เป็นยังค่ะ นี่ค่ะ หาต่อหาต่อ นี่ค่ะดอกหนึ่งนี่ ที่จริงถอนทาย่านมันนั่นค่ะต้องเหยียบไว้ล่ะค่ะ ตีนเหยียบเงามันไว้แล้วก็ดึงเลยค่ะ มันจังบอนขึ้นมาถึงเงาคือจังกอบางยานี่ค่ะ กำลังตั้งท้องค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ กำลังพอดีเลยเพราะว่า สิเก็บทุกมือค่ะ เก็บทุกมือบ่ยอมให้มันแก่ ถ้ามันแก่มันสิ ดอกมันบานมันสิแข็ง อันนี้มันบ่แม่นกระเจียวประดับเนาะค่ะ มันเป็นกระเจียวกินดอก นี่ค่ะดอกนึง มันเป็นกระเจียวกินดอก เราต้องเก็บทุกมือค่ะ แต่ว่า ถ้าปลูกประดับมันก็งามคือกันค่ะ นี่ค่ะ ปลูกประดับดอกมันขึ้นมามันก็งาม แต่ว่าประดับมันสวยงามซื่อๆบ่ได้เงินค่ะ <laughs> ต้อง เก็บขาย เพราะว่าเราปลูกขายเนาะค่ะเนาะ เราบ่ได้ปลูกประดับ เก็บต่อเก็บต่อค่ะ อ๋อนี่ดอกนึงค่ะ เก็บเลยค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง จับใบสองใบที่ติดดอกเนาะค่ะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้นี่ดอกนี่ นอนลงค่ะ ถามเกษตรเพิ่นสงสัยสิเป็นนอนกระทู้ ที่จริงเกษตรเพิ่นสิออกมาเบิ่งให้ค่ะ เพิ่นสิออกมาเบิ่งให้แล้วเพิ่นสิ บอกวิธีแก้ไข แต่สงสัยเพิ่นสิลืมค่ะนัดกันมื้อนี้แล้วเพิ่นบ่มา นั่งท่าเพิ่นจนค่ำอะค่ะ ดอกนี้กำลัง นั่นพอดีค่ะนี่ เห็นปะคะนี่ เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ หวานขนาดเลยค่ะ หวานหอมกรอบค่ะ นี่ค่ะกำลังตั้งท้องก่อนนี่ เอาไว้เก็บมืออื่นค่ะ เอาดอกนี้ดีกว่า นี่ค่ะ มันโผล่ขึ้นมานิดนึงอย่างสิพอดีเก็บเลยค่ะนี่ ถ้าโผล่ขึ้นหลายก็นี่ก็คือแก่ซ้ำนี่นี่สิพอดีเลย นี่ค่ะ หาต่อค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก่อนนั้นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ ต้องเปิดหาค่ะ เปิด กำลังตั้งท้องค่ะ มืออื่นก็เก็บเก็บทุกมือค่ะ บ่เก็บทุกมือบ่ได้ นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ ดอกนี้ค่ะมืออื่นนี่บานเกินค่ะ ต้องเก็บมือนี้ค่ะ นี่ เพิ่นกำลังตั้งท้องเห็นบ่คะนี่ นี่มืออื่นพอดีเก็บค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง พี่น้องอาจสิบ่เห็น นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเอาดอกนี้ค่ะ ก่อนนี่เพิ่นกำลังตั้งท้องอยู่ประมาณ สามดอก แต่ว่าดอกนี้แก่แล้วค่ะ ต้องเอาละค่ะดอกนี้ นี่ค่ะ ต้องเก็บละ ถ้ามื้ออื่นมันสิบานเกินค่ะ อีกสองดอกที่เหลือไว้ถ้าเก็บมื้ออื่นค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ไปเก็บมื้ออื่นนะคะเนาะดอกนี้ นี่ค่ะ นี่ก็ไปเก็บมื้ออื่น เบิ่งดอกนี้ค่ะ เห็นบ่คะ อืม เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อีกดอก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ <laughs> ขึ้นเบิดเหงาเลยค่ะ ก่อนนี้มีสองดอกค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ ก่อนนี้ นี่ เห็นไหมคะ ดอกนี้เริ่มสีแก่เลยเด้อค่ะ นี่ ก้านเริ่มสีแข็งแล้วค่ะ รุ่นนี้ ค่ะ ก้านจะเริ่มแข็งแล้วค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง อยู่ในในนี่ นะคะ เก็บเลยนะคะ อีกแล้วค่ะก้อนนี้ดอกหนึ่ง ก้อนนี้มีสองดอกค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ทางใน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เบิ่งหายากอยู่เด้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บเลยนะคะนะ นี่ นี่ค่ะ ก่อนนี้มีสองดอกค่ะ เห็นไหมคะสองดอกเลย ตั้งกล้องก่อน เก็บเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลย ทั้งก้านยาวทั้งดอกตูมกำลังพอดีกิน เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเก็บอีกค่ะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง หวานหอม กรอบอร่อยค่ะ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้ สิลวกกับป่นกับแจ่ว หรือว่าสิเอาไปผัดน้ำมันหอย จะไปเฮ็ดแกงส้ม แซ่บค่ะ รับประกันเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อนั่นมื้อหน้ามาเก็บใหม่ค่ะ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณลาที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ